สุดท้าย number 5 you know โอเค
เอาเปิดเปล่า
เปิด backing track
พอเนาะ
ยัง
ฮะยังน่าฟังอยู่เนี่ย เพราะอะไรล่ะถึง
มาลอง
<laughs>
สั้นไง
ถ้ากันบอก เดี๋ยวเก็บคำถามไว้ถามพี่นะ
ค่ะ
ตอบได้หมดครับไม่ตอบไม่ได้อยู่เรื่องเดียว
คืออะไรคะ
เรื่องของตัวเอง
เออตลกตลก
เออนะนี่นะ
เอาอะไรก่อน
เอา backing track ไปเลย
ไม่ รู้แล้วเอาเพลงอะไรก่อน
เอาให้
เพลง
เอาเพลงอะไรก็ได้
ทุ่งลุยลาย
เอา ร้องเพลงทุ่งแรงก็เอาเพลงอะไรก็ได้
ยัง
เอออย่างวะ
เออเนาะ
เอออย่างวะ
ขอไหมขอไหมเพลง
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองทุ่งลุยลาย การเดิน บ่ได้แม้จะนอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ นอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลแล้วหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวาย ฮะ
พอแล้วเดี๋ยวจะเหนื่อย พอแล้ว ทุ่งลุยลาย หมายถึงอะไร
หมายถึง
ก็ หมายถึงก็คือ
คิดถึงบ้าน
no ก็คือ ไม่ใช่
ว้าย
ก็คือว่าสาวบ้านนอกเข้ากรุงนั่นแหละ สาวบ้านนอกเข้ากรุงหลงป่าหลงเมือง คนนี้บอกอย่างนั้นคนนั้นบอกอย่างนี้พอมาเจอมันเป็นอย่างนี้ ดื้อมาก ทุ่งลุยลายเนี่ยดื้อฉะนั้นแล้วหนูอย่าห่วงเต้นเมื่อกี้พี่เห็นนึกว่าของก๊อตจักรพันธ์มาเต้นเองเลยนะ
ห่วงเต้นไป
ฮะ
ห่วงเต้น
ถูกต้อง
เราเต้นเฉพาะจังหวะที่แบบจึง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 
อย่างที่หนูบอกแม็กไงเมื่อกี้หนูบอกเลยว่าร้องก็ร้องเต้นก็เต้น อย่าไปแบบว่าตกลงนี่จะเป็นอะไร จะเป็นทั้งร้องทั้งเต้นถูกต้องไหมเรามาเป็นนักร้อง ถูกต้องไหมเรามาเป็นนักร้อง เต้นเนี่ยขอเป็นแค่ ความสามารถ นี่คือปริญญาเอกนะ ปริญญาเอกนะนี่ร้องเพลงนะปริญญาโทก็เป็นเต้นซะ ส่วนปริญญาตรี เล็กลงมานี่ก็คือการพูดจาท่านผู้ชมซะแบ่งขั้นให้มันถูก ห่วงเต้น ถามว่าร้องเพลงดีไหมดีแต่มันจะไม่ดีก็เพราะว่าเต้นมาขัด
อ๋อ
ต้องห่วงเต้นเรื่องห่วงเต้นมาก คนที่ดูหนูติดตามหนูตลอดเวลาเขารู้ว่าท่านนี้เหรอเต้นเก่งเขารู้ ฉะนั้นแล้วเราไม่ต้อง present การเต้นให้มันเยอะ อีสานบ้านหน้าเลยแต่พอเต้นเขาเต้นสุดชีวิตแต่ร้องถึงท่อนร้องอ่ะ เราเป็นนักร้องถูกต้องไหมเราเป็นนักร้องเนี่ยหนูกำลังเครียดถึงการเต้นถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
เอาไปวางข้างๆร้องเพลงให้มันเก่งก่อนร้องเพลงให้เก่งร้องเพลงให้ดีร้องเพลงให้ very good ถึงมาคิดเต้น เพราะว่าถ้าครูก็ให้เราเต้นจริงเขาจะจ้างแดนเซอร์มาทำไมถูกต้องไหม เอาร้องเพลง
แม่
เอาร้องเพลง ถ้าพูดถูกปรบมือให้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อย่าหนักใจกับท่าเต้นอย่าซีเรียสกับการออกท่าออกทาง
เป็นเยอะมันเหนื่อยด้วยนะคะ
ร้องเพลงถูกต้องเหนื่อยพวกผมไหมเมื่อกี้
หอบเนี่ย
ทุ่งลุยลา อันต่อไปอันไหนก็ไม่รู้อ่ะ ถูก
ใจยภูมิ
ถูกต้องไหมเพราะว่าโมตะไล
เต้น
ไง ร้องหนูทำได้แต่หนูไม่ต้องทำไม้ทำมือลา ก็ได้ตอนเย็นจิตพรเทวีเขาก็ไม่ได้เต้นเยอะมากมายเจ้าของเพลง ออริจิคนแรกเขาก็ไม่ได้เต้นเยอะเขาเอาเพลงเขาก่อน แต่ อย่างที่พี่บอกไงช่วงว่างระหว่างเพลงอย่าง มีช่วงให้เราเต้นอยู่มีดนตรีมี intro มีท่อนฮุกทุกอย่างมี เอาตรงนั้นแหละค่อยโชว์ แต่เนี้ยเพลงคือเพลงร้องคือร้อง โอเควะ เพลงเราสนุกก็จริงแต่เราเป็นนักร้อง ถ้าเกิดว่าเราเต้นดีอะไปมาเราเหมือนแดนเซอร์เลยนะถูกต้องไหมประมาณมีสมมติมีแดนเซอร์2 2แล้วเราอยู่ตรงกลาง เราเต้นเป๊ะมากอะเต้นเหมือนแดนเซอร์เลยประมาณคนดูมองเลยมีแดนเซอร์5 คนแต่นักร้องหายไปไหน ถูกต้องไหม เอาเป็นบางท่อนร้องก็ร้องเต้นก็เต้นเพลงต่อไป
อันนี้งง อันนี้งงเพลงรักสลายดอกฝ้ายบานอ่ะมัน
รัก
แบบมันเหมือนอกหักใช่ป่ะ
ถูกต้องลักษณะจินตลาเขาจะพยายามจะสื่อว่า งานนี้งานดอกฝ้ายประจำจังหวัดเลยเป็นงานเทศกาลประจำจังหวัดเลยดอกฝ้ายเมืองเลย ทุกปีทุกปีอ่ะหนุ่มกรุงเทพก็จะมาเที่ยวบ้านเขา แต่ปีนี้หายไปไหนก็ไม่รู้ไปเที่ยวงานบุญบ้านไหนก็ไม่รู้ ผู้หญิงอกหักแต่เวอร์ชั่นสนุก ถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้ว เป็นเพลงที่ซานิ สื่อสารกับคนดูเหมือนเล่าเรื่องอ่ะหนูเป็นคนจังหวัดเลยบ้านหนูนะมีงานประจำปีคืองานดอกฝ้ายเมืองเลยเนี่ยตอนนั้นนะเป็นการเล่าเรื่อง ให้คนดูฟังโดยแล้วการเล่าเรื่องครั้งนี้ ดันมีดนตรีมาด้วย เล่าเป็นฉากๆฉากๆงานดอกฝ้ายเมืองเลย
มองไม่เห็น
งานดอกฟ้าเอาอย่าง
ยัง ตลก
เศร้าเลย นี่ไงนี่ เขาพยายามขึ้น intro โดยการเศร้าซึมมาก
งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนที่ตามจีบน้องต่างจงมองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อหนาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เป็นพี่มา
โอเค
จำสัญญา
<laughs> เพลงนี้เป็นเพลงที่ โชว์บุคลิกของซานิได้นะ พี่ไม่รู้ว่าซานิเป็นคนที่ไหนพี่ไม่รู้นะ
อุบล
ถ้าเกิดว่า ร้องเพลงนี้มาปุ๊บถ้าเป็นคนอีสานด้วยกันจะรู้เลยว่า ไม่หนีไปจากนี่แหละบ้านใกล้เรือนเคียงพี่นี่แหละถูกต้องไหมเพราะว่าด้วยความที่ถามว่าได้เปรียบไหมได้เปรียบ ทุกคนไหมไม่ได้เปรียบนะได้เปรียบตัวเอง โชคดีได้โจทย์เพลงนี้ถูกต้องไหมเพราะเป็นคนสมมติว่าแอนเป็นคนใต้ได้เพลงใต้มาก็โอเคโชคดีไปเหมือนกับ ทานี้ได้เพลงนี้มาทานี้เป็นคนอีสานก็จริงทานี้ได้เพลงนี้มาถือว่าโชคดีไหมก็โชคดีที่เราเป็นคนอีสานพูดอีสานได้แล้วเราแต่โชคดีก็ปนความโชคร้าย ถ้าเกิดว่า ซานี้เป็นผู้หญิง ร็อกพังฮิปฮอปมันแบ่งนะแต่ปรากฏว่าได้โจทย์นี้มา เป็นคนอีสานแต่หัวใจฮิปฮอปหัวใจพังหัวใจร็อกหัวใจนี่แหละคือโจทย์หนึ่งที่เราต้องต่อสู้กับตัวเอง เป็นคนอีสานก็จริงแต่จิตใจชอบเพลงแนวนี้ แต่บังเอิญได้มาร้องเพลงที่พื้นเพตัวเองเกิด จะถ่ายทอดยังไงให้เป็นอีสานที่สุด ต้องไหม เมื่อกี้พี่เห็นนะแต่พี่ไม่รู้ว่าซานิจะใช้บนเวทีใหญ่ไหมไม่รู้นะ มันยังเป็นสาวร็อกที่มาร้องเพลงอีสานถูกต้องไหม ฉะนั้นแล้ว คงความเป็นซานิไหมก็คงความเป็นดื้อๆของซานิแต่ว่า ให้มันดูแล้วทุกคนอยากไปเมืองเลยอ่ะ